คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางครั้ง คนที่เรารักที่สุด กลับเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บได้มากที่สุด
ลองฟังดูครับ มันอาจลึกกว่าที่คิด
เพราะความรักมันพ่วงมาด้วยความคาดหวัง เราหวังว่าเขาจะเข้าใจ จะดูแล จะไม่ทำร้ายใจเรา แต่ยิ่งหวังมาก ความผิดหวังก็ยิ่งเจ็บลึก นักจิตวิทยาบอกว่า ความใกล้ชิดทำให้สมองเราผูกพัน จนเปลือยความอ่อนแอต่ออีกฝ่าย ดังนั้นแค่คำพูดเล็กๆ หรือการกระทำบางอย่าง ก็อาจกลายเป็นบาดแผลใหญ่ในใจเราได้ทันที แปลกไหม ว่าถ้าเป็นคนอื่น เราอาจไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ถ้าเป็นเขา แค่หันไปไม่สนใจ เราก็แทบพังทั้งวัน เพราะเขามีอิทธิพลต่อคุณค่าของเราในสายตาตัวเอง คำถามคือ เราจะปกป้องหัวใจอย่างไร ปิดมันไม่ให้เจ็บ หรือเรียนรู้ที่จะรักแบบไม่คาดหวังจนเกินไป แล้วคุณล่ะ เคยเจ็บที่สุด เพราะคนที่รักที่สุดไหม?